มือหนึ่งถือกล่อง มือหนึ่งถ่ายคลิป มือหนึ่งเก็บ ไปเก็บเชอรี่กันจ้า เก็บเชอรี่เปรี้ยว เก็บเชอรี่กันจ้า เก็บเชอรี่กันนะคะเพื่อนๆ เชอรี่จ้าเชอรี่ โอ้โห ดูดิ ดูดิ มันสวยมาก เพื่อนๆ สะออนไหมอ่ะ สะออนไหมอ่ะ รีบเก็บจ้า ไม่เก็บเดี๋ยวคุณนกจะมากินนะคะ คุณนกจะมาแย่งกินนะคะ โอ้โห เดี๋ยวพี่หมื่นวักถ่ายไป เดี๋ยวก็ เขาเก็บหมด <laughs> เดี๋ยวเขาเก็บเสร็จพอดี ยายโมดูดิ นี่ ดูค่ะ ดู ดูค่ะ ดู ดูค่ะ ดู ดู มันคือเชอรี่นะคะ ดึงเอาเลย ดึงเอาเลยงี้เลย จะได้ไม่ต้องไปทำงานรอบสอง มือหนึ่งถือกล่อง มือหนึ่งถ่ายคลิป มือหนึ่งเก็บ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยนะ เดี๋ยวยายก็จะเก็บคนเดียวแหละ Brauche nicht. Alle pflücken schön alle drei. Wenn vor Sap.
Alle pflücken?
Ja, wenn vor Sap.
Ja, aber trotzdem war.
Warum arbeiten zweimal doch?
Aber hier, also für mich ist das kein Problem, das so auspflücken.
Okay.
Okay, dann pflückst du um alles und ich tue hier unten nur pflücken, die reif sind. Dann pflücke ich noch einmal mit den anderen dort, die sind ja.
ได้สองกระป๋อง เก็บประมาณ 20 นาที ถึงเปล่าไม่รู้ ไม่ถึงแล้วมั้ง เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ มันยังไม่สุกเต็มที่ นะคะ เอาไปแช่แข็งไว้ทำน้ำผลไม้นะคะ นี่นะคะ ให้พี่เมินเข้าไปจัดการล้างแล้วก็ใส่ถุงแช่แข็ง ยายจะทำงานนอกบ้าน เขาบอกว่าแบบนี้เขาทำได้อยู่ แค่ล้างล้างก็ใส่ถุงใส่ถุงเอาไปแช่เนาะ